ยืนนี่กับพ่อมั้งไม่ต้องไปยืนตามสั่ง เอาอ้อยเอาหญ้าหวานหญ้าทุกแขนแล้วอีกกล้วย
อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีแฟนเพจช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะครับ อ่ะเรามาชมบรรยากาศอีกครั้งนะครับ อ่าก่อนเปิดเรียนนะครับ เด็กๆก็มาเข้าโรงเรียน เมื่อกี้นะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ นอนกันเล่นกันอารมณ์ดีกันทั้ง อ่า เด็กๆทั้งสี่ห้าเชือกนะครับ อ่านะครับ โรงเรียนนะครับ เปิดใกล้จะเปิดแล้วนะครับผม เด็กๆก็มีความสุขนะครับ ทักทายกันดีใจกันใหญ่นะครับ เมื่อกี้ ดูแม่หางดีกับแม่แป้งทักทายกันนะ เหมือนไม่ได้เจอกันนานนะอู้มีการกอดกันด้วย โอ้โหกอดทักทายครับ ผู้สาวเฒ่าคุยกัน อ่าสาวสาวแม่แป้งลูกสองครับ แต่ว่าแม่หางดีลูกหนึ่งนะครับ ดูครับ รักกันรักกันรักกัน รักกันครับ เอาเอาเอาอุ้มบุญ อุ้มบุญถึงสายยางญาติกันแล้วนี่ เออเออ คักเลยวะ เออ เอา หมุนอุยปุยเลย อ่าบรรยากาศนะครับก่อนเข้าเรียนนะครับเด็กๆนะครับมีความสุขได้มาอยู่โรงเรียนนะครับ ดาว แซะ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 ไม่ยอมได้นั่นไม่ยอมได้นั่น แซะได้นั่นเออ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  เด็กดื้อเด็กดื้อแล้วนี่มาโรงเรียนทำไมดื้ออย่างนี้น้องดาวเห็นเพื่อนเยอะแล้วดื้อ เดี๋ยวไปดูซุ้มเจ้าตา เอาทางนี้กอดกันอีกแล้ว แม่หางดีกับแม่แป้งกอดกันแล้วทักทายกันแล้วรักกันแล้ว คุยทักทายกันอะไรครับแม่แป้งแม่แม่หางดี ซุ้มเจ้าตานะครับ ซุ้มเจ้าตา เจ้าตาคนสวย โอ้ เป็นไรเป็นไร เด็กๆตีกันครับเด็กๆตีกัน เด็กๆตีกันเร็ว ไปดูกันครับ เอาเร็วเอาเร็วเอ้ยเด็กๆตีกันครับ เฮ้ยเอาเร็ว พี่ฟ้าครับพี่ฟ้าครับเล่นกับพี่ชายเลิฟ โอ้โห ไม่ไม่ไม่ยอมให้กันนอนนะ ไม่ยอมให้กันนอน โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ฟ้าสะกิดเบาๆครับโอ้โหถีบตูดด้วย โอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่ฟ้าโกรธครับอ่า ทำไมต้องนอนก่อนครับไม่ใช่เวลานอนสะกิดเบาๆสะกิดไล่ออก ลุกขึ้นลุกขึ้นว่างั้นเออลุกขึ้นเออลุกขึ้น หามาเปรียบกันหามาเปรียบกัน มาหอดมานอนจะไหนวะสัน โอ้โห เอาทางนี้เอาอีกแล้วเอามวยคู่นี้เอาน้องดาว ครับพี่ปีเอา ทางนู้นก็ส่งจุ๊บใส่กันด้วยพี่เดือนกับน้องเอ่อพี่ฟ้าครับ โอ้โห โอ้โห อ่าทางนู้นจุ๊บกันแล้วจุ๊บกันแล้วรักกันรักกันรักกันว่างั้น โอ้โห แม่หางดี แป้งเธอท้อง ลูกคนที่สามแล้ว เหรอแม่แป้ง ใช่ฉันเพิ่งตั้งครรภ์อ่อนๆ เอาเอาเอาพี่ปี พี่ปี ล้วงตูดเขาทำไมลูก วันนี้เห็นเด็กๆคึกคักกันมากนะวันนี้ เล่นกันตั้งแต่ก่อนเปิดเรียนนะครับ หยอกล้อกันทักทายกันคงมีความสุขนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยบรรยากาศก่อนเปิดเรียนนะครับ เด็กๆมีความสุขมากครับผม อ่าแม่แม่ เอฟ ซี ครับอ่าอยากสั่งจองอ้อยหญ้ากล้วยให้เด็กๆก็ก่อนจะเปิดเรียนนะครับก็สั่งจองมาได้นะครับเม้นมาได้นะครับผม ให้ชมบรรยากาศอ่าก่อนเปิดเรียนก่อนนะครับเด็กๆเขามีความสุขกันมากนะครับ โอ้โหมีไฟ อ่าสโมกด้วยครับไฟสโมกคือไฟควันนะครับมีไฟควัน ปลิวมาด้วย โอ้โหอยู่กันแล้วอยู่แล้วได้กินแล้ว อ้าวมิ่งออกมานอกห้องแล้วมิ่ง มิ่งออกมานอกห้องทำไมครับ เฮ้ยเฮ้ย เอ่อมิ่งอยากเล่นกับพ่อพ่อดาว มิ่งครับ โอ้โห พร้อมบวกครับพร้อมบวกครับ ช่วยช่วยช่วย รักกันครับมิ่งครับรักกันครับไอ้โจ มิ่งไม่ไม่บวกนะโอ้โหมีสายเสกด้วยเหมือนพี่ดาวโอ้โห สู้สู้สู้ สู้สู้แล้วมิ่งโอ้โห รักกันรักกันมิ่ง โอ้โห อ่ะนอนลงนอนลง โอ้ โยนสายเสกเหมือนพี่ดาว โอ้โหนั่งครับ ไปครับ อ๋ออ๋อ โอ้ตูดใครวะตีตูดคน นี่ นี่นี่อ้าวตีตูดแล้วตีตูดแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว หลายนะเองเนี่ย หลายเหมือนกับลูกพี่ดาวเองเลยเฮ้ย ทำไมหลายขนาดนี้ เอาไหมเอาไหมเออเออเออ ไอ้กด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  กดกด กดกดกดเจ้า อาเจ้า อาเจ้า ว้าขี่ขี่ขี่หลัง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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมิ่งครับสวัสดีครับเฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้หนูน้อยอย่าเล่งอย่าเก่งดิ หนูน้อยหนูน้อยอ่ะหนูน้อยอ่ะ พี่ดาวเอ้ยพี่ดาวมามาดูคนดื้อพี่ดาว ไอ้ยา ไอ้ยา เสียบทั้งคู่เลย พี่ดาวพี่ดาวมาเล่นกับมิ่งน้อยนี่ มิ่งขี้ดื้อ แล้วไปเจอนะอ่าน้าโมอีกเชือกหนึ่งนะโอ้โหคงจะ สาม สามคูณแสบแสบสาม โอ้โห ตีตูดตีตูดตีตูด น้องมิ่งน่ารักยิ่งโตยิ่งก็ยิ่งน่ารักเหมือนพี่ดาวเอ้ยดื้อก็เออปล้นเสบียงก็ปล้นเหมือนกันเลยนี่ดื้อก็ดื้อไหนนะเฮ้ย เกือบโดนแล้วเกือบโดนงวงแล้ว หืมลอยดักลอยดักทำเนียนทำเนียนทำเนียน สนุกเลยตรงนี้ตรงนี้มันเย็นไงครับ ช้างเด็กก็ชอบ เอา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  นอนเก่งอะนอนลงวะนอนลงเออ นอนลง อย่า พี่ดาวพี่ดาวมาจัดการคนดื้อเลยนี่ มาจัดการคนดื้อเลย อ้าว ฟาดงวงฟาดงาอีก พี่ดาวมาจัดการเลยนี่มัน มิ่งทำใส่พ่อนี่โอ้โชว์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  โชว์แล้วครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับมิ่งโชว์ครับ ใช่ครับคุณยายทุกคนสู้ๆไปด้วยกันค่ะใช่ครับผมโอ้โหโอ้โห เราต้องผ่านไปด้วยกันครับผม โอ้โหโอ้โห นี่ดูเด็กๆนะครับมีความสุขดีจะไม่ได้เครียดโอ้โหโอ้โหโจ้ อ่ะนอนลงนอนลงมิ่งนอนลงเออนอนลง อ่าโอเค อ่าเยอะ ไอ้มิ่ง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  โอ้โชว์ อ่าถ้าอ่าคุณ ยุ้ยบอกว่า อ่าน้องนาโนมาอยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้มิ่งออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ ไอ้มิ่งไปอยู่ตรงนู่นฝั่งนู้นก็แบ่งๆกันอยู่ครับผมเพราะว่าสถานที่โรงช้างของผมไม่เพียงพอเนาะขนาดอ่าพี่ฟ้ากับชายเล็กก็ได้ไปอยู่ข้างนอกนะครับก็แบ่งๆกันนะครับเฉลี่ยกันอยู่ครับ ว่าถ้าเราทำต่อเติมไปอีกก็เกรงใจแม่แม่ เอฟ ซี มันนู่นนี่นั่นนะนู่นนี่ หลายหลายหลายอย่างครับเอาก็ขยับขยายไปนิดนึงนะครับผมช่วยแบ่งๆกันอยู่นะครับ อ๋อฮอแต่ว่าควานของนไอ้นโมก็มาทำงานนะครับ เดี๋ยวให้นโมแข็งแรงก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาอยู่ที่คอกของหนูดาวโอ้โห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 อ้าวโอ้โหโอ้โห อ๋อเอาละเอาละเอาละโอ้โหโชว์ครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผมโชว์แม่แม่ เอฟ ซี ครับแม่ เอฟ ซี ต้องเอากล้วยอ้อยให้ผมนะครับ โอ้โหใส่อารมณ์มากเลยเม้ง โอ้โหเหมือนพี่ดาวเลย ไอ้คนสบอนอนแล้วไอ้สบอ อืมไม่อืมอืม อืมอืม มาจีดีคือพี่ดาวเหรอ เฮ้ยเฮ้ยใส่อารมณ์ใส่อารมณ์ มีการใส่อารมณ์ด้วย อ๋ออ๋ออ๋อโชว์โชว์ครับโชว์ครับ แม่แม่ เอฟ ซี ดูดูดูพร้อมบวกครับผมจะบวก อ่า ใช่ <laughs> ผมสิทธิ์พี่ดาว <laughs> ดูดูดูครับโอ้โหทำท่าน่ารักเหมือนมวนเลยเฮ้ย อย่าดื้อไหล เฮ้ย ไม่ดื้อตีเลยตีไอ้ ดื้อก็ดื้อ ไอ้งวงไปถูกโดนอะไรนั่นน่ะ เสียมิ่ง โชว์โชว์เอาถ้าเก่งจริงทำท่าแอเบลด้วยไอ้โชว์ไม่ท่าบวกไม่เอาท่าบวก เก่งจริงถ้าทำท่าแอเบลหน่อยมิ่ง อ่ะนอนลง นอนลง หืมหืม เอ้ยโดนกล้องโดนกล้อง โดนกล้องโดนกล้อง ไอ้เจ้าขาหลังยังมียังมีเฮ้ยเฮ้ย มันหมูดาวน่ารักมากครับ เออแอบเบลเอาเจ๋งจริงนะแอบเบลเอา เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วไม่เล่นกับพ่อดาวหรอกเหนื่อย เหนื่อยแล้วขอพักแป๊บครับผม โอ้หมดหมดสภาพจ้อย คิดถึงอดีตนะครับตอนน้องเสือมาเล่นกับดาวตั้งแต่เล็กเหมือนกับมิ่งอย่างนี้ <laughs> บรรยากาศเก่าๆมีความสุขมาก เอาแล้วเอาแล้ว เมื่อเรามิ่งเฮ้ยพญาพริกมาแล้ว มิ่งพญาพริกมาแล้วแล้วแล้วพญาพริกมาแล้วอุ้ยตีคนสนอพญาพริกตีคนสนอ บุญพญาพริกมาแล้วบุญ เร็ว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 ลุกขึ้นพญาพริกตี นั่นนั่นพญาพริกมาแล้วลุกขึ้น ลุกขึ้นมาเฮ้ย ลุกขึ้น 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 ขี้ดื้อนี่อ้ายกล้องกล้อง จักดื้อเฮ้ยพี่ดาวมาแกล้ง ดาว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 มาจัดการคนไหนดาว มาจัดการคนไหนนี่ดื้อโพดนี่ ดื้อแห้ง พี่ดาวเอ้ยมาจัดการเนี่ยนี่ดื้อโพด พี่ดาวจัดการเลยนี่ ใช่ครับคุณยายวรรณนาถคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับคิดถึงน้องเสือนะครับมาเล่นบรรยากาศเก่าๆเรามีความสุขมากนะครับเห็นน้องอ่า อะไรนะ ไอตัวเล็กน่ะชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้น้องเสือน่ะ มาเล่นด้วยกันมีความสุขมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกวันนี้เราก็อย่างว่าแหละครับต่างคนมีภาระหน้าที่พ่อดาวก็มีภาระหน้าที่ของพ่อดาวเสือเขาก็มีภาระหน้าที่ของเสือ ไอ้เจ๋อไอ้เจ๋อโอ้โชว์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 ไอ้แอปเบลแอปเบล แอปเบลแอปเบลเอาแอปเบลหน่อย อ๋ออ๋อ มิ่งบอกว่ายานเด้อซัมพี่ดาวเออพี่ดาวว่าไงพี่ดาว จัดการคนกันนะก็ดื้อแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาพี่ดาวเข้ามา เดี๋ยวไปเอาพี่ดาวเข้ามาก่อน พี่ดาวมาจัดจัดการเลยพี่ดาว เดี๋ยวเอาพี่ดาวมาจัดการเลย <coughs> เดี๋ยวพี่ดาวไปจัดการก่อนนะครับ พี่ดาว ไปเดี๋ยวพ่อจะพาไปหามิ่งมิ่ง แกล้งพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้องพ่อ นี่ เฮ้ยมานี่เฮ้ยเฮ้ยมานี่ นู่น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  เฮ้ย ฮะ นี่ เฮ้ยพี่ดาวไปแล้วพี่ดาวไปแล้ว เอาเฮ้ยถอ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 ยไม่ทางดี เฮ้ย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  เฮ้ย เสร็จบ่เจ้าเสร็จบ่เจ้า เสร็จบ่เจ้าเจ๊งที่เมี่ยงเจ๊งดี ใครวักบ้าแล้วอย่าเจ๊งอย่าเจ๊ง เจ๊งทั่วบ้านนี่มาวะ มาวะ มาวะ มาวะเอามาวะ เจ๊งดิ ฮะ เอาเจ๊งดิ เจ๊งเจ๊งตีมิ่งเฮ้ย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  ทำอะไรพี่ดาวน่ะฮะ ฮะ ทำอะไรพี่ดาว มิ่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปไปไปเขาเพื่อนเพื่อนเข้ามาแล้วจะได้เปิดเรียนแล้วลูกไปไป ไป ปั๊มปั๊มไม่เจ็บหรือสั่งนะลูก อ่าหงอยเลยมีหงอยเลยเจอศิษย์พี่ดาวเข้าไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับรอติดตามคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะเออจะเปิดเรียนนะครับผม สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม นะครับ ให้กำลังใจของดาวช่องดาวเคียงเดือน Family ด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย